ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาทาง Facebook Live ด้วยนะ วันนี้หลายพื้นที่รายงานมาเรื่องของสภาพอากาศอากาศดีนะครับ
อืม
คือดีเรื่องของอุณหภูมิ แต่เรื่องฝุ่นแย่นะ
ค่ะ
เช้านี้ยังไงระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
เหรอไหนดูสิโอ้โห แดงแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะเออ
แดงแดงแดง 50 60 อันนี้เฉพาะ PM 2.5 ถ้า AQI ปาไป100กว่าจะ200เอา
เมื่อวานเนี้ยบ้านดิฉันตอนเช้าอ่ะตอนสัก6 โมงกว่าๆเนี่ย 17 องศา
ครับ
ก็ว่าทำไมมันหนาวจังพอจะออกไปวิ่งเปิดประตูบ้านออกมาเนี่ยรู้เลยว่า
ฝุ่นใช่ไหม
เออมัน sensitive อ่ะอืม
ครับ หลายคนทักมาเรื่องของตำรวจนะก็ทำใจแล้วกัน
อ่านมาได้
เหมือนเดิมไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะครับหลายคนก็พูดถึงเรื่องของที่เยาวราชเมื่อวานนี้มานะครับ
อืมอืม ค่ะ
บางท่านก็ทักมาเรื่องของแจกถุงยางอนามัยทุกสัปดาห์นะก็
ห้าอ๋อหนึ่งปีมี52
ลองดูแล้วกัน
สัปดาห์ไง
ครับแล้วก็เรื่องรถตู้โดยสารคุณเอกดอยพูดนะน่าสนใจบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีแนวความคิดว่าจะเปลี่ยนรถตู้จากรถเล็กเป็นมินิบัสแต่สุดท้ายก็ไม่ได้จะปรับเปลี่ยนอะไรกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ คือผู้เราเห็นใจผู้ประกอบการรถตู้ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นรถเอกชนน่ะแล้วมันจะได้เงินก็คือการวิ่งได้รอบเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าโอ้โหยิ่งช่วงเทศกาลเนี่ยควบรอบกันเป็นแถวๆเลยแต่ทีเนี้ยเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ ใช่
ความปลอดภัยคือกรณีไม่เกิดเหตุไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเกิดเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่รถมันเล็กมันหนีเอาตัวรอดยากถูกต้องอืม
แล้วผู้โดยสารมันเยอะ ครับก็อาจจะต้องไปคุยกันอีกทีว่าจะเอายังไงเรื่องของประตูฉุกเฉินเรื่องของการอุปกรณ์ติดตั้งนะครับว่ากันไปแล้วกัน
ค่ะค่ะ มันเกิดเหตุแล้วค่อยแก้ทุกครั้งเลยเนาะ
เนาะ
อืม
พาไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองเมื่อวานนี้กันสักนิดนึงนะครับบรรยากาศที่เยาวราชผมพาไปตั้งแต่ตอนบ่ายก่อนละกันที่บอกว่ามีการปาดหน้ากันเกิดขึ้นหรือไม่นะ
ค่ะ อือหือ
13:30 น.มีรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกเนี่ยไปเดินถนนด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสและไม่ได้แจ้งกำหนดการล่วงหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ติดตามเนี่ยก็คือกลุ่มเล็กๆอ่ะไม่ใช่กลุ่มใหญ่อะไรอย่างใด
คุณดูดิ คือแก ไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยสีเขียวนะจ๊ะกุชชี่เด้อ
ครับ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมทำบุญไหว้พระบริจาคที่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับเป็นการเดินทางไปส่วนตัวขอพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นก็มีคนเห็นเข้ามาขอถ่ายรูปกันมากมายนะครับด้วยบรรยากาศเป็นกันเองนะ
คือไม่ได้มีสสตามไปด้วยถูกไหมคะมีแต่แบบผู้ติดตามแกไปคนเดียวเหรอไม่เนาะมีผู้ติดตาม
ใช่ใช่ เนี่ยด้านหลังน่าจะเห็นยืนอยู่ 2-3 คนนะครับแต่ก็นั่นแหละเข้าถึงตัวเลยว่างั้นเถอะ
อ่า ค่ะค่ะ โอ้ยจ้า
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าไปปาดหน้าบิ๊กตู่หรือเปล่าเพราะกำหนดการคือเมื่อวานนี้บิ๊กตู่ไปตอนเย็นเนี่ยนะครับจริงๆตอนแรกเนี่ยจะไปตั้งหลักกันที่
ค่ะ อ่าฮะ
ซอยตรงข้ามมูลนิธิปอเต็กตึงแต่ว่าเอาตรงๆก็คือย้ายที่กันไปย้ายที่กันมาเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ อือหือ
แหล่งข่าวบอกว่าอาจจะเป็นการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือไม่อย่างไรเพราะเมื่อวานก้าวไกลก็ลงพื้นที่ที่ เยาวราชด้วย
เดินกี่กิโลอะ
ไม่น่าจะไม่ไกลมากนะโอ้แต่มันปิดถนน
เดิน ไม่แต่ เออต้องเดินตั้งแต่แบบจอดรถลงมาใกล้ๆอย่างเงี้ยคุณโก้แล้วเดินอ่ะไม่ต้องมีคน
ครับ อาจจะไม่ได้เดินตลอดเส้นเยาวราชหรือเปล่าคือเดินไหว้พระเสร็จก็เดินกลับ
ใช่ใช่ ไม่แต่ว่าก็ถือว่าเยอะนะแล้วคือไม่ต้องมีคนประคอง
ครับ ใช่
ไม่ต้องมี walker ใดๆคือแบบเดินเรื่อยๆแล้วอ๋อได้พักไงคนก็เข้ามาถ่ายรูปเรื่อยๆโอเค
ครับ ครับ ไปดูตอนเย็นกันสักหน่อย 17:20 น.นะครับทางพรรครวมไทยสร้างชาติมากันก่อนคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคมาพร้อมคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอันนี้แกนนำพรรคนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปไหว้ศาลเจ้าไต่ฮงกงก่อแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เดินทางไปที่วัดมังกรกมลาวาสนะครับเพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
สวนกับขบวนหาเสียงของทางก้าวไกลด้วยอันนี้ตอนเย็นนะผมเล่าให้ฟังตอนยังไม่ค่ำมากก่อนละกัน
ตอน
คณะของคุณพีรพันธ์เนี่ยไปสวนกับคณะของคุณพิธาตรงปากประตูวัดเล่งเนยยี่วัดมังกรนะครับก็มีการโบกมือทักทายกันสมาชิกทั้งสองพรรคก็ตะโกนส่งเสียงเชียร์พรรคตัวเองกันอย่างสนุกสนานนะ
ค่ะ คืออย่างนี้เลยโทษนะคุณโก้ รวมไทยก้าวไกลรวมไทยก้าวไกล
ครับ
คุณพิธากับคุณพีรพันธ์เนี่ยคือไม่ได้ทักกันแต่คือโบกมือให้กันใช่ใช่
โบกมือกันเฉยๆเพราะคนเยอะคนเยอะมาก
ใช่ใช่
ส่วนท่านนายกเนี่ยไปถึงตอน 6 โมงเย็นไปถึงช้ากว่ากำหนดครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้เอารถนำขบวนไป
ค่ะ อ่าฮะ
พลขับที่ใช้ก็ไม่ใช่พลขับประจำนะครับก็เลยหลงทางสักหน่อยเพราะว่า ปิดถนนไงเข้าไม่ถูกตำรวจในพื้นที่ต้องไปช่วยนำทางมา
มันเป็นวันเวด้วย คือที่ไปเมื่อวานเนี้ยไปในนามสมาชิกรวมไทยสร้างชาติเพราะว่าไปนอกเวลางานนอกราชการเพราะว่าถ้าจะไปหาเสียงแบบนี้เอาตำแหน่งไปไม่ได้ผิดทันที
ใช่ เป็นวันนอกราชการครับ ใช่ 18 นาฬิกาไปที่วัดมังกรนะครับเชิ้ตลายสก๊อตสีชมพูคลุมสูทลำลองเทาน้ำเงินแต่ว่าต่อมาก็ถอดสูทนะร้อนพอไปถึงวัดก็มีประชาชนส่งเสียงเชียร์นายกสู้ๆนะครับ 18:15 นาทีหลังกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ไปเยี่ยมชมตลาดอันนี้ตอนแรกยังใส่สูทอยู่
อือหือ นี่ ใส่สูทอยู่
แล้วก็ไปย่านการค้านะครับเมื่อวานทะเบียนรถหน่อยไหมยอหญิงคอควาย1881นะไม่ใช่รถประจำตำแหน่งนะครับปกติจะถ้าเป็นรถประจำตำแหน่งเนี่ยจะเป็น4กต29เมื่อวานก็ไม่มีรถนำขบวนด้วย
ค่ะ
ช่วง 8:30 นเนี่ยในขณะที่เดินพบปะประชาชนให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้นๆบอกว่าวันนี้ตั้งใจมากราบไหว้พระที่วัดมังกรนะครับแล้วก็มาดูสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจตนได้รับรายงานว่าหลายอย่างกระเตื้องขึ้นในทุกระดับทุกภาคการท่องเที่ยวมากขึ้นการจองที่พักการจองโรงแรมก็ยอดดีขึ้นที่เยาวราชมีการจับจ่ายใช้เงินกันหลักเป็นล้านเลยนะในช่วงเทศกาลตรุษจีนเศรษฐกิจหมุนเวียนเรื่องนี้ไม่ได้ใช้เวลาสั้นๆพัฒนามาต่อเนื่องเชื่อมั่นว่าเราดูแลกันมาตลอดช่วงโควิดหลายคนไม่เชื่อว่าเราทำได้วันนี้เราทำได้แล้วก็ทำให้เห็นนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็ต้องดูว่าเกิดขึ้นมาอย่างไรมีเหตุและผลไม่ใช่พูดแล้วเกิดต้องใช้เวลาในการทำงานในฐานะหัวหน้ารัฐบาลขออวยพรให้ตรุษจีนปีนี้ประชาชนทุกคนทั้งคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนไทยทั่วไปมีความสุขความเจริญและก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ
ค่ะ
นักข่าวไปถามว่าขอพรอะไรท่านนายกบอกว่าขอให้ประชาชนทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพัฒนาตนไปข้างหน้าให้ประเทศขับเคลื่อนไปในทางที่ดีสิ่งที่ตนขอพรทุกครั้งก็คือเรื่องเหล่านี้แหละนอกจากนี้ก็ขอให้ทำงานประสบความสำเร็จปลอดภัยและปลอดภัยอย่างไรก็ตามปฏิเสธการตอบคำถามที่ถามว่าจะลงพื้นที่เช่นนี้ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือไม่นะครับช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ยขึ้นรถเดินทางกลับถอดหน้ากากอนามัยบอกร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไป นักข่าวถามเหนื่อยไหมเจ้าตัวบอกไม่เหนื่อยทำอะไรให้ประชาชนไม่เหนื่อยอยู่แล้วนะครับ
อือหือ
ส่วนผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตทีมรักษาความปลอดภัยเมื่อวานนี้ไม่ใช่ทีมปกตินะ
อือหือ
เป็นทีมเอกชนที่ทางพรรคเนี่ยจัดหามานะครับแต่ก็มีเจ้าที่นอกเครื่องแบบตามมาอารักขาอยู่ห่างๆระหว่างการเดินพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยมีบางช่วงเดินเข้าไปทักทายประชาชนถึงในบ้านเลยนะ
อืม ค่ะ
<laughs> ทำสัญลักษณ์ mini heart โบกมือทักทายบอกขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยทุกคนขอให้ช่วยกันแล้วก็มีการไปเล่นเครื่องเล่นอ่ะป๋องแปงอ่ะไอ้ที่เป็นถือกับที่มือที่เป็นกลองตีไปตีมานะครับในช่วงทักทายประชาชนด้วย
อ่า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  ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีหญิงวัยรุ่นคนหนึ่งทราบว่าพลเอกประยุทธ์มาก็เดินเข้าไปถามเมื่อไหร่จะลาออก
ค่ะ
เจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะกำลังพูดอยู่ <laughs> เขาไม่ได้สนใจใดๆเลย
อาจจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่าพูดว่าอะไรหรือเปล่า
เออจริงเพราะว่าคนมันเยอะแต่ว่าคือในกล้องอ่ะมันได้ยินแต่ว่าแบบ
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่ได้ hardcore คือไปได้นะพูดได้คือถ้าไม่ hardcore แบบนี้ก็คือได้แหละเพราะว่าก็คือเป็นการบอกอะว่าตัวเองรู้สึกยังไงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเขาก็ดูแล้วใครวะอ๋อโอเคอะพูดแล้วก็จบแล้วก็จากไป
ครับ อีกคนนึงบอกผู้สมัครคืออาจจะไม่รู้ว่านายกมาบอกผู้สมัครรถติดมากแล้วเดินหลบหน่อยประชาชนขอใช้ทางบ้างหลบหน่อยหลบหน่อย
อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อีกคนนึงบอกหลอกลวงประชาชนไหนบอกไม่เล่นการเมืองแล้วก็บางคนก็บีบแตรไล่นะครับแต่ก็อันนั้นแหละมันด้วยความที่ชุลมุนน่ะ
อ๋อ มากแล้วเมื่อวานนี้
มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบ นายกกำลังจะไปแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบมีคนน่ะ ตะโกนบอกสู้สู้นายกก็เปิดกระจกมาแล้วหยุดรถกระทันหันน่ะพลขับอะค่ะข้างหลังก็เบรกแล้วก็แบบชนท้ายไปนิดนึงเออ
ครับ รถรปภ ที่ตามมาก็ชนก้นกันไปสะกิดกันไปหน่อยหนึ่งนะครับ
เออ โอ้โห
ก็บรรยากาศโอ้โหชุลมุนคนเยอะมากนะเมื่อวาน
ค่ะ
คุณพีรพันธ์เสรีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ให้สัมภาษณ์หลังลงพื้นที่บอกไปที่ไหนก็มีแต่คนเชียร์
อ่า
วันนี้ไม่ได้นัดหมายกับพลเอกประยุทธ์
กับประยุทธ์หรือประวิตร
ประยุทธ์ครับเพียงแต่แจ้งให้ทราบท่านบอกถ้าว่างก็จะมาตนก็เลยมากับแกนนำพรรคก่อนนายกก็ตามมาสมทบเพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเทศกาลตรุษจีนจึงไม่ถือว่าเป็นการลงพื้นที่แต่อย่างใดนะ
อ๋อ อ๋อ อีกคนที่ไปก็คือพรรคก้าวไกลคุณพิธาเมื่อวานนี้ไปพร้อมคุณปรเมศวร์วิทยารักษ์ฝันเป็นว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขต1ค่ะ
ครับ
ก็พาไปพบปะพี่น้องประชาชนนะคะโดยบอกว่าคุณปรเมศเนี่ยเป็นลูกหลานคนจีนคือคุณพิธาแกบอกอย่างนี้บอกว่า มันต้องถึงเวลาละ แกใช้คำเลยไม่รู้ฉันจำไม่ได้แต่ฉันจำได้ว่า ไม่กลัวเพราะว่าเขตเนี้ยถึงแม้จะไม่ได้สสก็ตามอ่ะแต่ได้สก
คือ 62 เนี่ยก้าวไกลตอนนั้นอนาคตใหม่มาที่ 2
ใช่ใช่
แล้วตอนเลือกสกเนี่ยสกก้าวไกลชนะ
สกได้ ถูกต้องเพราะว่าสสเขตนี้ก็คือคุณการกนิษฐ์แห้วสันตติ
ใช่
ที่ปัจจุบันเนี่ยย้ายไปซบพรรคเพื่อไทยแล้ว
ย้ายจากพลังประชารัฐไปเป็นเพื่อไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพิธาก็เลยมั่นใจเพราะจากคะแนนสก นะคะ
อย่างไรก็ตามนะครับพลเอกประยุทธ์มีกำหนดการลงพื้นที่ต่างจังหวัดครั้งแรกในนามสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ 28 มกราคมนะ
ค่ะ
จะไปขึ้นเวทีที่พรรคเตรียมเอาไว้ด้วยจะเป็นการปราศัยบนเวทีเป็นครั้งแรกหน้าศาลากลางเทศบาลเมืองชุมพร
อ๋
คาดว่าจะมามีประชาชนเข้าร่วมประมาณ 10,000 คนนะครับก่อนที่จะพบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครจะเป็นการเดินทางไปด้วยเครื่องบินพาณิชย์ครั้งแรกด้วย
ค่ะ
การรักษาความปลอดภัยก็อย่างที่บอกไปใช้ทีมเอกชนที่ทางพรรคจัดหามาครับ
ต้องไปลงสุราษฎร์เพราะว่าที่ชุมพรไม่มีสนามบินแล้วก็นั่งรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาชุมพรนี่พื้นที่ใคร
ครับ ลูกหมีป่ะ
พี่ลูกหมีพี่ลูกช้างไงก็คือกปปส.เดิมของประชาธิปัตย์นั่นแหละ
ครับ ส่วนสั้นๆนิดเดียวเมื่อวานคุณอนุทินพร้อมกับทางแกนนำพรรคนะไม่ว่าจะเป็นคุณพุทธิพงษ์ปุณกัน
ค่ะ
คุณชนธิดาอัศวเหมหรือว่าน้องเพลงเนี่ยลงพื้นที่ชุมชนโรงปูนที่ห้วยขวางนะครับคุณอนุทินบอกตื่นเต้น ได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องกทม
ใช่เพราะปกติแล้วภูมิใจไทยเขาจะโซนแบบอีสาน
ใช่
เป็นหลักนะคะแต่ทีนี้ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวผู้สมัครที่เขาเปิดตัวกันไปแล้วตอนนี้ทุกคนทำป้ายแบบมันเป็นเทรนด์ไงป้ายเล็กๆเล็กชิบเป่งไม่ใช่ว่าอ่านไม่เห็นสายตามีปัญหา
ป้ายเล็ก ครับ
นะคะก็ดีก็หลากหลายดีค่ะแต่ว่าจุดหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยก็คือพรรคนี่ พรรคต้นด้วยนะคุณ
แล้วก็บอกว่าพูดแล้วทำ
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ทำแล้ว
เอาละค่ะทั้งหมดนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยาวันนี้นะคะเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ